ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุง
ไปตาม ไปตาม
หมดกัน
พลนะคะ
หงอยกันทีแล้ว
ไปไหมเนาะ
ครับ
อ่ะดูไทยบ้านนอกก่อนนะครับ แล้วก็มาดูแอนอีกที
ครับ
โทรศัพท์เจ้านะ
หนึ่งนะ
ครับผม
เวิร์บแอนมองหน้าหน่อยแล้ว
ถ่ายนะแม่
ครับสวัสดีครับคุณป้าจำลองสหายลุงพลครับผม
ถ่ายนะแม่
นี่ไงคะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปกันก่อน
โอ้อันของเล่าบ่
จ้า
เอ้ยคอยกับไรหูจัก
ใครก็ไม่ได้รู้จัก
อ่ะไทยบ้านนอกคือมันจะลืมจะหลับตายได้เลยเหรอ
เดี๋ยวจำลองไม่รู้นะคะว่าเอ็มเดอร์ถ่ายให้พี่ไทยบ้านนอกนะคะอืม
อืม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
เดี๋ยวขอโทษขออภัยเด้อ
โอ้ดูความยินดีครับ
เจ้าเมื่อยบ่
จะเมื่อยบอ
เมื่อยอยู่ครับ
เจ้าเมื่อย
เมื่อย
เมื่อยกาย
เจ้าสิหูด
ไหมแม่
เมื่อยใจ
ซิบเอาเงินมาให้คอยตี
ครับเมื่อยใจเมื่อยใจโอ้เจ็บ
เท่าไหร่
เมื่อยใจ
กระดูกกระเดี่ยวไปทั่วเลย
เดี๋ยวคอยสัมภาษณ์เจ้าเมื่อยใจ
ทุกภาคส่วน
เมื่อยใจนี่หมายความว่าจังได
โยกันมันเหงานี่แหละมัน
มันเยา
หูจักแล้วมันเหงา
อืม มันเป็นเมื่อยเมื่อยเป็น
เป็นจังลงจังเลงบ่
อืม เป็นบ่วะบ่วาง
อ่าบสวง
เจ้าเป็นหยังเจ้าเจ้าไปรับอันวัคซีน
อยากรับอยากนอน ครับเราซิงเข็มที่สองบ่บ่ได้ย้านดอกแต่ว่าเราก็ก็รู้อยู่ว่า
เจ้าย่านบ่ กินยากินกินยาก่อนเป็นกินยาก่อนก่อนป่วยนี่มันไม่ดีนะ
ครับ
เออ ถ้าป่วยปวดหัวนี่ต้องกิน
ครับ
ถ้าไม่ถ้าเราไม่ได้ป่วยไปกินนี่มันจะชำแหลง
โอ้
มันจะแถลง
ครับผม
อืม เพราะฉะนั้นนะเจ้ายังไม่ได้เป็นไปป้องกันเฉยๆ บางทีมันก็ไปมาปูปฏิจิตปัดออก
อ๋อ ครับผมครับผม
อืมถ้าจะเป็นโรคอะไรนี่ปูปฏิจิตเขาปัดออก คุณไม่ต้องห่วงมาอยู่ตรงนี้
อืม
ครับขอบคุณครับ
สาธุสาธุ
อืมเพราะว่าดิฉันแก่แล้วดิฉันยังไม่ไปเลยค่ะ
ขอบคุณครับ เอาแก่แล้วบ่โอ้ยยังบ่ทันได้แก่ดอกน้องเอ๋ยอืม
จ้า พี่ เอาลองดิลองพี่ยังไม่แก่ลองลองเอาเสียงให้แมงกะบี้แน่
อืม
อืม
โอ้ยมันเสียงก็บ่เป็นตาฟังครับพี่น้องเอ้ย
อืม โอ ยเจ้าจะมาง่วงนอนเด้อ
ไทยบ้านนอกเด้อ
เหงามากเลยเหงามากเลย
ยูทูบเบอร์
เจ้าจะมาง่วง
เพื่อนแมงกะบี้
สายลุงพล
นอน
พอดี
คนโก
เคยเห็นไหมแบบนี้แมงกะบี้
พอดีกัน
ไม่เคยเห็นนะ
ไม่เคยเห็น
พี่ยังไม่แก่หรอกน้องสันตัว
โอ้
ครับ พอดีอั่นอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้ามากินยาเข้าไปสองเม็ดนะ
อืม ครับ
อ่านค่อยว่าในอาการเจ้านี่คือชะลือชะลึมไหน
มันลด เมื่อย ตื่ม อืม
อืม
แม่นบ่
ครับ
ยังไงก็ยายก็เป็นกำลังใจให้เจ้าเด้อ
โอ้ขอบพระคุณครับ ขอบคุณ
อือหื
อืม
ครับ ขอบคุณที่
ถึงยัง
อ
เป็นห่วงเป็นใย
ไงเราก็เป็นเพื่อนเป็นหมู่กันมาตั้งนานเนาะ
ครับ
ครับ
ยังไม่ได้เปิดใจ
หืม
ยังไม่ได้เปิดใจเลย
ความจริงความจริงผมเปิดใจนานแล้ว
เปิดใจครับ
จริงแม่นบ่
อ่า
เดี๋ยวไป
เอา
ขี้ตัว
ตามก่อนนะคะไม่
อย่าขี้ตัว
รอ
อย่าคิดตัว
อย่าโกหกฉัน
นะ
อย่าทำอย่างนั้น
นะ
หลอกลวงกัน
โอ้
คุณนั้นจะได้อะไร
ครับ
โอ้โห
ให้เธอมีเขา
นะครับ
อยู่เต็มหัวใจ
อือหือ
อย่าทำร้ายด้วยการจากไปที่ไม่เคยลา
โอ้ เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ นะครับ
เงียบ
เวอร์ชันยายจำลองนะครับนะครับ เวอร์ชันนี้นะครับเด็ดที่สุดแล
อ๋อ ถึง้ยังไงพ่อก็ยังเป็นเพื่อนเจ้าเสมอ
ว อ่า
ครับ
เป็นกำลังใจให้
เจ้าลืมละบอ เจ้าเอาอันนั้นมาขายให้คอย
อืม
ครับ
เอาไปมาเจ้าน่ะจะได้ดังกว่าค่อยได้คอยเบิ่งเนี่ย
อืมอืม
ครับ
อ่า มาวันนี้ก็บรรลุหน้าที่การงานของเจ้าแล้ว เจ้าก็มีเงินมีทอง ต่อไปอาจจะมีทรัพย์สินมรดกเงินทองมีประมีรถสี่ประตูให้ค่อย
อืม
สา
ไปนำในเด้อ
ธุ สาธุครับด้วยความยินดี
ถ้าสมมติว่าเจ้าชื่อรถสี่ประตูเจ้าต้องเอาค่อยไปนั่งหน้าเป็นคนแรก
อืม
ครับ
แม่ยานางต้องไปนั่งหน้าเหมือนลุงพลได้ไม่งั้นมันไม่ปังเลย
ครับ
คอยให้เจ้าได้คอยสีให้พรเจ้าให้เจ้าได้รถสี่ประตูเด้อไทยบ้านนอ
อืม
ก
ครับ
อืม
ตั้งแต่มาเป็นเพื่อนกันนี่ยังบ่เคยเปิดใจกันสักคำมาวันนี้คอยก็สิเปิดใจให้เจ้า
โอ้โห
ขอให้ชีวิตเจ้านี่จงเจริ
ครั
ญและโยมเด้อ
บ สา ธุ สาธุ สาธุ
ขอให้ชีวิตเจ้านี่มีแต่เงิน มีแต่เงินกับเงิน มีแต่ทองกับทอง คิดเงินก็ให้ได้เงินเด้อไทยบ้านนอกเอ้ยคิดสิ่งใดก็ขอให้เจ้าสมความมุ่งมา่ปรารถนา
ครับ ครับ ครับ
ขอให้เจ้าร่ำรวยร่ำรวย ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง
สาธุ
เงินหมื่นเข้ากระเป๋าเงินล้านเข้าเฮือนเด้อโยมไทยบ้านนอกเอ๋ยในชีวิตของยายจำลอง ก็บอกเคยเว้าความในใจให้เจ้าฟัง แต่มามือนี้ค่อยจะขอเปิดใจนำเจ้า ขอให้เจ้า ครอบครัวของเจ้าขอหาขอให้รวยรวยและรวยไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคำว่ารวย
สาธุ สา
ห้ามหยุดค่ะ
ธุ ครับผมครับผม
แล้วก็ต่อสู้ ต่อสู้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เหมือนยายนี่ค่ะ
ครับ ครับ
ปัญหาอะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด
ครับ
เราก็แก้ เราเป็นคนถูกเราก็ต้องเป็นคนแก้ถูกไหมคะ
ครับ ครับผม
อืม แล้วก็ไปฉีดยามาแล้วก็ขอให้เจ้าดีเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
อืม
ครับผม
อย่าไปคืนอีหยังมากมายต่อสู้กับยาเจ้านั่นแหละคอยก็งงว่าเจ้าไปฉีดเหตุหยังคือยังแข็งแรงเตะปิดทางทาง
ครับผม ครับ อืม
นะครับ
นี่ดิ
ยอดครับผม
โอ้มันไปตามเนาะเขาให้ฉีดก็ฉีดเนาะ
ครับผมก็
ป้องกันตัวเนาะ
ก็รับไว้ครับอืม
อืมแมน
แต่คิดว่าอีกสักสองสามมื้อก็น่าจะ
ค่อยฉีดจะเข็ม
ก็มื้อวานเนาะเป็นเข็มที่สองถ้าไปรับมาก็อีก
โอ้เขาเขาให้สามเข็มบ่
สองครับ
สองเข็มจ้ะ
สองเข็มบ่เอ้าไม่ได้สามหนอง
ก็อีกจักมื้อจักสองก็น่าสิไข้ดอกมื้อนี้ก็
อ้าวมื้อนี้เจ้าชิมารับอีหยังน่ะน่ะเพิ่นสิถ่ายรูปเอาเจ้าน่ะเชิญ
จังหวะ
น่า
พระเจ้าค่ะ
ขอบคุณยามลองมากนะครับอู้เพิ่งรู้อะไรจำลองร้องลำได้
ครับ
เอ้า
โอ้ยสุด
โอ้
เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ
ยอดสุดยอด
โอ้ย สร้าง
ยาย
มาไทยบ้าน
ว่า
สุดยอดอยู่แล้ว
นอกนะ
แต่บัดนี้
เดี๋ยวผมก็จะจัดฉากให้คุณถ่ายรูปเนาะ
อ้าวฮะ
อ่านั่งนั่งอ่า
ถ่ายรูป
ให้เพื่อนนั่ง แล้วเพื่อนสิเมื่อยนั่งนั่นแหละ
ฮะ จะจะนั่งหรือจะยืน
นั่งนั่ง
เอาที่สะดวก
อ่ายืนเหรอ
ยืนยืนดีกว่า เพราะว่ายืนได้
อื ม
โอ
องศา
้
นะ
ยืนได้องศาเนาะ
ยืนตรงนี้
เนาะ
อ่ามีปีกพอดี
หนักไหม หนักไหมไอ้โอ้เป็นผู้ชายมีปีกแล้วตอนเนี้ย
นะครับอ่ะตรงนี้นะ นิดนึง
ปีกแล้วก็บินเลยเด้
โอ้
พอโอเค
อ
ตายแล้ว เป็นเพื่อนแมงแล้ว
โอ้ หน้าเหมือนจะ
โ
ตอนเนี้ย
หลับ
หสุดยอด
หน้าเหมือนจะหลับอ่ะถือข้างนี้
ก็ก็ไม่เป็นไรก็ถ่ายรูปแล้วก็ไปนอนได้ค่ะ
นี่นะ
เนาะ
อาจจะกินข้าวก่อนไหม
ก็อันนี้ก็จะเป็นอย่างนี้นะแต่แยกออกมาอย่างนี้
ไปพักผ่อน อืม
จับแบบแยกออกมา โอเค อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ไลท์เม็กนะครับ ของอาผู้พันบุญชูนะครับนะฮะ
จ้า
อ่าเดี๋ยวถ่ายรูปส่งไปเดี๋ยวได้ผลิตภัณฑ์ฟรีหนึ่งกล่อง
อ่า ได้ฟรีคนละหนึ่งกล่องนะครับ
ครับ
ค่ะ
เอาครับแสงมานะครับ แสงมาแล้วนะครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นเตรียมตัวก่อนแม่กะบี้
ครับผม
จ้ะ
สุดยอดเลยยายน่ารักจัง
เอาแล้วครับนะมองหน้าแล้ว
อ่ายิ้ม
เลยเลย
อ่ะมองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
สดใสนะคะรอ
ครับ
มองกล้องเนาะหนึ่งสองสาม
ๆจวด
หนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งครับหนึ่งสองสาม
อ้าว ค่ะ สองร้อยสองร้อยเมื่อกี้นี่สองร้อยแวบไปจังไดมาเลย
อื มโอเค ค่ะ
โอเคครับ
ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาเลยค่ะสอง
เยี่ยม
นะคะแมง
ร้อยค่ะ
เดี๋ยวส่ง
กะบี้
สอง
ให้นะครับ
ถ่ายรูป
ร้อยค่ะ
ก็คือตัวนี้เอาไปได้เลย
ให้นะคะ
แต่ตัวนี้เดี๋ยวผู้พันจะให้ของจริงมาอีกทีหนึ่ง
อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้
ได้
ค่ะพรุ่งนี้
อ่าขอบคุณขอบคุณไทยบ้าน
ยายนะ
ค่ะ
นอกมากนะครับ
คะ
โอเคค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง
อ่าค่ะ งั้นยายก็ ขอลงไลฟ์แค่นี้ละเพราะว่าโทรศัพท์ยาย
อ๋อขั้น
ของเรื่อง
มันจะเบิดแล้วค่ะ
ตอนเป็นแบบนี้เนาะ
ใช่ เพราะว่าผมต้องส่งงาน
ค่ะขอขอบคุณที่เข้ามากดไล
ครับครับครับ
นี่แหละสาเหตุที่ผมยังไปไหนไม่ได้
ค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายนะคะ
ผมต้องส่งงาน
bye bye ปูนปู
อืม
นะ
นอ้าวมาอีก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 มาอ
โอเค
อ่ะ
ีก
อภิไทยบ้านนอกเดี๋ยวต่อเลยคลิป
มาอีกแน่จักหน่อย
อ่าทุกคน
มาอีกแน่จักหน่อย
จะสอบถามเอาเอาคุณเพื่อนก่อน
อืมอืม
อะไรคะ
ให้กำลังใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลุงพล
ให้
รนเอาทุกคนเลย
ให้แล้วยายทำคลิปไปแล้วได้
ทำคลิปแล้วป่ะ
เออ
อ๋อเหรอ
ไป
อืมให้แล้ว
เราว่าจะทำคลิปรวม
ก็ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาจะไม่ทัน
โอเค โอเค
เพราะว่าเขาอ่าน้องแพนจะต้องไปโรบินสัน
ป่ะ
บ่ายสี่โมงแล้วเด้อ
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะมืด
ทัน
นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ
ไปด้วยไหม ไปแล้วก็กลับ
ให้บ้านนอกหันหน้ามาหาคอยแน่
แต่บ้านนอกผมไม่รู้เหมือนกันไทยบ้านนอกจะไลฟ์กับ
ขอขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
FC หรือเปล่าหรือไม่ไลฟ์